ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำผึ้งและก็น้อยนะคะ ในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ค่ะ ซึ่ง
อืม
เราเปิดทีวีชวนคุณผู้ชมเปิดทีวีดีกว่านะคะ
ค่ะ
แบบแก้เบื่อ เพราะว่าเราทั้งสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ไต้หวันนะคะแต่ว่าคนที่จะพาเที่ยวไม่ใช่น้อยเป็นพี่น้ำผึ้งค่ะ
แล้วสถานที่ท่องเที่ยวที่ประเทศไต้หวันนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ว่าสถานที่ที่เป็นเพชรเม็ดงามของที่ไต้หวันและว่าทุกคน ไม่ควรพลาดที่จะไปเที่ยวที่นี่ นั่นก็คือการล่องเรือชมทะเลสาบสุริยันจันทราลา
โอ้ยพูดขนาดนี้นี่เหมือนแบบว่าหลุดเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์จีนเลยนะคะ
ฮ่า
ฮ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้อยจะตามพี่น้ำผึ้งเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันเนาะ ไปด้วยกันนะ
ได้ถ้างั้นไปชมกันเลยดีไหม
และต่อจากนี้เราจะขึ้นเรือเที่ยวที่เฟี้ยวที่สุด นั่นคือแหลมบาลีไฮพัทยา โอ้ มันใจที่ไหนจะไปล่องเรือที่ซันมูนเลคฮูจักคนนี้
อ๋อ สำลัก <laughs> เจ้าสร้างหาว <laughs> คนสวยจะพาไปที่ โอ้ทะเลสาบสุริยันจันทรา
ซันมูนเลคสุริยันจันทราถือว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด และมีชื่อเสียงมากของไต้หวันเลยล่ะคุณ ด้วยผืนน้ำสีฟ้าอมเขียวมรกตอากาศก็เย็นสบายตลอดปี ที่นี่ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งไต้หวันนั่นเอง ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งท่าเรือฉวนกวงแล้วครับ
ผู้คนจะหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะแยะตลอดเลยล่ะค่ะ
แม่เจ้านายครับ <laughs> ไปข้างบนต้องขึ้นบันไดแต่ถ้าเกิดได้ใจต้องขึ้นเงินเดือนครับ วัดฉวนกวงซื่อหรือวัดพระถังซัมจั๋งเขาว่ากันว่าเป็นสถานที่บรรจุอัฐิส่วนนิ้วก้อยของพระถังซัมจั๋งและเป็นวัดสำคัญของทะเลสาบสุริยันจันทรา
ทำไมถึงเรียกว่าทะเลสาบสุริยันจันทรานะคะ เขาบอกว่า ถ้าหากว่าเรามายืนที่มุมสูงนะ ในจุดอาจจะสูงกว่าตรงจุดที่เรายืนตรงนี้ด้วยซ้ำเรียกว่ายอดภูเขาเลยเนาะเมื่อก่อนเนี้ยมองลงมาเนี่ยนะคะ จะ เห็นว่าทางทิศตะวันออกเนี่ยนะคะ จะมีความคล้าย พระอาทิตย์แล้วส่วนทางทิศตะวันตกเนี่ยนะคะมองแล้วจะคล้ายพระจันทร์นี่ก็คือเกาะลาลูนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี้ย เขาบอกว่าเป็นเกาะที่ใหญ่แล้วก็พอเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เนี่ยนะคะ ทำให้ เกาะเนี่ยมันแบบ จมหายไปเหลือเพียงแค่นี้ค่ะ
อยู่ไทยกินไข่พะโล้ไปญี่ปุ่นกินไข่ดำแต่ถ้ามา Taiwan ต้องกินไข่ต้มใบชาจากอาม่าคนนี้ ที่ทะเลสาบสุริยันจันทราเท่านั้นนะครับนี่คือไข่ต้มดังในตำนานที่สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นถึงจะมีลูกหลานสืบทอดแต่อาม่าวัย80 กว่าคนนี้ก็ยังยืนหยัดขายด้วยตัวเองอยู่ล่ะครับ
เป็นไงคะ ดู ควัน อร่อย เอา สูตรไข่เนี่ย ไข่ใบชาเนี่ยนะคะ มาจากบรรพบุรุษ มาจากบรรพบุรุษ3รุ่นมาแล้วก็ตกมาถึงอาม่าต้องใช้ ใบชาชั้นดีต้มกับสมุนไพร ชั้นดีอีกเหมือนกันหลายอย่างเลยเป็นสิบสิบอย่างเลย แล้วก็มี อะไรนะเห็ดเลยนะเห็ดหอม แล้วก็ต้มก็จะได้ ไข่ที่แสนอร่อยและร้อน
โอ้ยดูแล้วก็แบบว่าน่าจะเอาสูตรของอาม่าเนี่ยมาต้มที่เมืองไทยบ้างนะคะ
ฮะ อะสูตรอาม่าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้สูตรไข่ต้มใบชาอาม่าเนี่ยทำยากนะพี่ว่าเราต้มไข่ต้มธรรมดาแล้วก็แบบเร็วแล้วก็กินง่ายด้วย
พอพูดแล้วก็แบบว่าหิวเลยอยากกิน
ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปต้มไข่กินกันดีกว่าไหม
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมเพิ่งจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปขอพรพระ
อ
ไปขอพรืสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะที่
ม
Taiwan เนี่ยนะจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีวัดวาอารามเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยล่ะ
อืม
เอ๊ะหรือว่าเราจะต้มไข่ เตรียมไปถวายพระด้วย
ร่วมเดินทางละไมไปกับ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
ถ้าไปที่ Taiwan เนี่ยเราก็สำหรับสายบุญนะคะ
อือฮึ
เราควรจะไปไหว้พระเพื่อที่จะเสริมสิริมงคล
อือฮึ ใช่ใช่
แล้วก็ขอพรกับเทพเจ้าถูกต้องไหมคะ
อืม ถูกต้องเพราะว่าที่ Taiwan เนี่ยนะจะมีวัดเนี่ยมากมายเลยแล้วมีวัดสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย
อืม
อย่างที่พี่จะพาไปเนี่ยนะคะก็คือวัดเหวินหวูอยู่ทางทิศเหนือของทะเลสาบสุริยันจันทราแล้วที่นี่เนี่ยจะมีคนนะคะคุณผู้ชมไปขอพรกันเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะแต่เขาจะไปขอพรอะไรนั้น
อืม
น่าสนใจใช่ไหมถ้างั้นเราต้องไปตามชมค่ะเขาขอพรอะไรกันนะ
อ่า
มา Taiwan มากับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ไปพวกเราไหว้พระขอพรกันเถอะครับ
ตามความเชื่อของคน Taiwan เนี่ยนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นคนจีนทั่วไปด้วยเขาบอกว่าเวลาเข้าวัดเนี่ยให้เข้าทางด้านขวาแล้วก็ออกทางด้านซ้ายเพราะเขาบอกว่าทางด้านขวาเนี่ยเป็นประตูมังกรทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นประตูเสือ
สายบุญสายมูเตลูนี่คือวัดเหวินวูหรือวัดเทพเจ้ากวนอูนะครับผมวัดนี้เขาศักดิ์สิทธิ์มากมากใครมีปัญหาเรื่องการเรียนก็ต้องมาขอพรกับท่านขงจื้อเทพแห่งปัญญาแต่ถ้าพบอุปสรรคคนปองร้ายนี่เลยครับเทพเจ้ากวนอูให้ท่านช่วยรับรองว่ารอดแน่นอนส่วนใครรักพังรักคุดก็มีเทพเจ้าแห่งความรักให้สรุปคือมาวัดเหวินวูทั้งทีได้ทั้งปัญญารักปังชีวิตไม่พังมีแต่โชคลาภกันทุกคนเฮงเฮงกันไปเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองกาวสงเราก็จะมาเที่ยวที่สระดอกบัวเหลียนสือถันค่ะโอ้มันจะเป็นยังไงนั้นเคยเห็นแต่ภาพนะคะเล็กๆเล็กมากเลยค่ะต้องขยายขยายก็ยังมองไม่เห็นเอาเป็นว่าเราไปดูสถานที่เลยดีกว่า <laughs> ไปกันเลยค่ะ
สระดอกบัวเหลียงสื่อถันวันนี้ไม่เห็นดอกบัวแต่ถ้ามองไปทั่วๆก็จะเต็มไปด้วยวัดครับและที่นี่คือวัดเจดีย์มังกรเสือเชื่อกันว่าถ้าเข้าทางปากมังกรแล้วออกทางปากเสือก็จะช่วยปลดเป่าสิ่งไม่ดีที่อยู่ในตัวเราออกไปไปไปหมายถึงแกเนี่ยไป
น้ำพึ่งพาคุณผู้ชมมาดูสัตว์ตัวนี้นะคะเขาบอกว่า มี เรียกว่า 4 in 1 คือมีสัตว์สี่ประเภทอยู่ในตัวเลยนะคะ นี่ก็คือ มังกรนะคะ หน้าเป็นมังกร หลังเป็นเต่า เท้าเป็นสิงโต นะคะ หรือราชสีห์นะคะ แล้วก็ หางเป็นปลา มีความเชื่อกันนะคะ ว่าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยจะให้ในเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วก็ความสำเร็จ แล้วก็อายุยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวมจนถึงความรักแล้วก็ชีวิตที่ดีๆให้กับเราค่ะ
โอ้โห รูปเงินเข้ากระเป๋าเลยล่ะค่ะใช้หมดแล้วด้วยต้องไปใหม่อีกทีหนึ่ง <laughs> เอารูปอีกเอารูปอีก <laughs> ใช้หมดจริงๆ
อ้อลืมบอกกันไปว่าวัดเจดีย์มังกรเสือ ชื่อจริงคือวัดหลงหู เป็นเจดีย์คู่ที่สูง7ชั้นกันเลยล่ะครับผม
เดินเหนื่อยไหมเดินขึ้นไปเหนื่อยปะ เหนื่อย <laughs> พอเดินขึ้นไปเหนื่อยไหมวิวสวยอากาศเย็นดีเหนื่อย
เข้าปากมังกรมาแล้วก็จะเจอกับประติมากรรมปูนปั้นบนผนังตลอดสองฝั่งเล่าเรื่องนรกสวรรค์การเคารพธรรมชาติตามความเชื่อของลัทธิเต่าเขาล่ะครับอย่าชมเพลินจนลืมออกทางปากเสือเดี๋ยวอดได้โชคลาภไม่รู้ล่ะ
เป็นยังไงบ้างน้อย วัด
นี่จะบอกว่าน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะว่าแต่ละวัดเนี่ยเขาก็จะไปขอพรในเรื่องต่างๆกันไปใช่ไหมคะ
ใช่
แต่น้อยนี่มุ่งตรงเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสไป Taiwan นะจะไปขออย่างเดียวเลยขอคู่ค่ะ
โหนี่พูดถึงเรื่องคู่เนี่ยนะหลายคนนะที่ไปที่ Taiwan นะกลับมานะก็ได้สมความปรารถนาเลยจริงๆนะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าหากว่าเรารอที่จะไป Taiwan เนี่ยนะโมก็ไม่รู้นะเพราะโควิดมันก็นะ
อืม
ตอนนี้ก็หนักหนาสาหัสอยู่เนาะ
น่ากลัวอยู่นะคะ อืม
เอาเป็นว่าพี่พาไปตรงสี่แยกราชประสงค์มันจะใกล้กว่า
อ๋อทุกองค์เลยเนาะเดี๋ยวน้อยต้มไข่ไปเลย
มี ไม่ใช่อันนั้นอยู่บนตึกเลยอยู่บนตึกนะตรงนั้นนะขอคู่ได้
อ๋อ ชอบจีนๆนะไปเยาวราชไหมบอกได้กินก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ๋อเดี๋ยวเราไปค่อยมาปรึกษากัน
<laughs> เออ
โอเค
เลิศ
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
หลังจากช่วงที่แล้วนะคะน้ำพึ่งพาทางคนที่ชอบทางด้านสายบุญไปเที่ยวกันแล้วนะคะ
อืม
งานนี้จะเอาใจคนที่ชอบสายสีเขียวไม่ใช่รถเมล์
อ้าวนึกว่า อ๋อ
ทางด้านเชิงเกษ
อื
ตรแล้วก็จะบอกว่ามีการปั่นจักรยานกันด้วย
ม ฮะเดี๋ยวก่อนที่ Taiwan เนี่ยนะคะ
ใช
มีการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็มีปั่นจักรยานด้วย
่ ใช่
อืม
ที่นี่เนี่ยนะจะบอกให้ เป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นเมืองเกษตรชั้นเยี่ยมเลยแล้วก็
อืม
อากาศบริสุทธิ์ด้วย
อืม
คือเมืองไถตงค่ะ
อืม
แล้วก็ ข้าวที่นี่นะอร่อยมากๆอร่อยฝุดฝุด
จะบอกว่าที่ไหนก็อร่อยหมดอะสำหรับพี่พึ่งอะค่ะ
ทำไม
ก็เห็นอร่อยทุกที่
<laughs> เอาเป็นว่าไม่เชื่อก็ไปดูเลยนะคะที่นี่นะคะเมืองเกษตรชั้นเยี่ยม
เช่าจักรยานไหมครับรถไฟฟ้าก็มีนะครับผมคันนี้เลยไหมครับผมแม่แมนๆอย่างเราแรงดีอย่างนี้ต้องสองล้อคู่ใจปั่นโชว์เลยนี่ปั่นโชว์นี่ทีละนิดทีละนิด แล้วมันลงยังไงเนี่ย
ดูนี่ดูนี่แฟนใครวะ <laughs> ตอนนี้นะคะน้ำผึ้งก็ยังคงอยู่ที่ เมืองไทตงนะคะแต่ที่นี่เขาเรียกว่าตำบลสือซั่งค่ะเป็นตำบลนะคะที่เขาปลูกข้าวได้แบบว่าอร่อยมากๆเลยอะค่ะ
อ้าวละได้เวลาแล้วต้องมาออกกำลังกายกันนะคะเนี่ยเอาคันไหนเดียวจักรยานคันนี้
มานี่ปั่นไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่ว่าปั่นแข็งนะหาทางลงไม่เจอ อันนี้คือปุ่มนะครับค่อยๆกดตรงนี้นะครับ บ๊ายบายฝรั่งครับ ปั่นไปปั่นไปนี่กลับไม่ช่วยกันจริงๆเลยนะเนี่ยอ๋อผมถ่ายรูปอยู่คุณจะพึ่งบนสิ
อ้าวอ่ะ บึดจำบึดเอาไม่ใช่อ่ะปั่นปั่นปั่นสามัคคีกันดีจริงๆ
ช่วงทำนาของเมืองฉือซางนี่นะครับวิวทุ่งนาเขาสวยสวยนักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติและคนท้องถิ่นนิยมมาปั่นจักรยานชิลๆรับอากาศดีๆที่ถนนบาวบูลวาดหรือบาวอเวนิวที่ทอดผ่านทุ่งนากันเต็มที่เลยแล้วดูนะครับแต่ละคนเนี่ยเหมือนพร้อมจะเป็นนักปั่นทีมชาติกันเลยทีเดียวแหม่สับขากันไปเรื่อยๆผมไปก่อนละแซงช้ากลุ่มนี้ ถ่ายให้ดีนะที่รัก
โหก็อยู่นิ่งๆสิคุณนี่ ปั่นจักรยานดีกว่าเดินเพลินกว่าวิ่งนะคะ สู้ๆค่ะ
ปั่นแบบ touring ต้องมีที่พัก อยากมีที่รักหาที่ไหนครับผม
สนุกมากเลยค่ะ เมืองไทยน่าทำมากเลยนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวต้องเยอะต้องแยะเมืองไทยน่าทำ
โอ้ยมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกมันสดชื่นจริงๆเลยนะ ขอบอกขอย้ำเลยเมืองไทยน่าทำมากมาก
สถานที่ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ที่เคยถ่ายโฆษณา นี่ไม่เป็นไรบรรยากาศค่ะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็อาจจะมีรถจักรยานนะคะ ผ่านหน้าไปผ่านหน้ามาไม่ว่ากัน เพราะว่าเป็นชาวต่างชาติด้วย เอาเป็นว่านะคะ คือสถานที่ตรงนี้นะวิวมันสวยเขาก็เลยเอาสถานที่แห่งนี้นี่นะคะ เป็น location ในการถ่ายโฆษณาสายการบิน
ไม่ใช่แค่ใช้เป็น location ถ่ายโฆษณาอย่างเดียวนะครับผมเบาอเวนิวยังได้รับฉายาว่าเป็น Green Road of Paradise อีกด้วย <laughs> แปลไม่ออกไม่เป็นไร ทั้งสวยทั้งอากาศดีมาเถอะครับลองมาเที่ยวกัน
แหมตอนมานี่กระปี้กระเป๋าขากลับกระโปกกระเปียก
อันนี้ถอยหลังดีกว่า <laughs> เรียกว่าถอยรถใหม่แล้วค่อยไปข้างหน้า นี่มันเลี้ยวยังไงเนี่ย
ไปก่อนนะเดี๋ยวตกเครื่องบิน
นี่เธอยังถ่ายรูปฉันไม่เสร็จอีกเหรอ
ยัง
ถ่ายนิดนึงสิ
รีบรีบเดี๋ยวเครื่องบินตก
อ่ะแรงแรงแม่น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 
โหพี่น้ำผึ้งขาดูแต่ละทริปที่พี่น้ำผึ้งพาไปแล้วเนี่ยนะ
จ้ะ
น้อยเนี่ยอยากจะเก็บกระเป๋าแล้วก็แบบว่า ออกไปเที่ยวบ้างเลยค่ะเพราะอยู่บ้านนี่น้อยเบื่อมากเลยอ่ะ
โอ้ยใจเย็นๆจ้ารวมทั้งคุณผู้ชมด้วยนะคะใจเย็นนิดนึงนะคะรักษาเนื้อรักษาตัวนิดนึงถือว่านะเราอยู่บ้านตอนนี้เนี่ยก็เป็นการชาร์จ
อืม
ตัวเองพักผ่อน
อืม
หน่อยใครที่ชื่นชอบทำอะไรนะคะช่วงนี้แล้วว่าไม่ค่อยได้มีเวลาทำเนี่ย
อืม
ก็หยิบออกมาทำอย่างน้อยเนี่ยชอบเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงแมวใช่ไหม
ค่ะ
ก็อาจจะแบบคิดเมนูอาหารแมวทำให้เขากินอะไรอย่างเงี้ยอร่อยอร่อย
ให้ข้างบ้านชิมก่อนเนาะ <laughs> ได้ค่ะก็เอาเป็นว่านะคะถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่เบื่อเบื่อก็สามารถที่จะ
<laughs> ก็
ดูย้อนหลัง
ดูใช่ค่ะ
รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ของเราได้เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลก่อนค่ะพี่น้ำผึ้ง
อืม ถูกต้อง
แล้วพอเขาปลดล็อก เราก็ออกไปเที่ยวได้ทันทีเลย
เรียกว่ามี plan ไว้ล่วงหน้านะคะพอถึงเวลาที่เรานั่นเราก็มีแบบเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนนี้นะคะเวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ก็หมดลงแล้วค่ะยังไงก็ตามนะคะทางรายการนะคะน้ำผึ้งกับน้อยนะคะก็จะนำเสนอทริปดีๆที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็คงจะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายวันนี้จะทำเมนูอะไรให้ลูกทาน
เอาว่าจะเป็นแบบว่าแซลมอน
อ๋อ
เอาแบบเอาเป็นยังกระดุกกระดิกอยู่เลยนะ
โอ้เหรอ
เขาชอบกินสดๆ